โอ้มีเลือด มีฝ่ามือเลือดแปะอยู่ เสียงซอมบี้ <laughs> อีกแล้วเหรอ เฮ้ย Hunter กูลืมไปแล้วนะเนี่ยว่ามี Hunter ภาคนี้ด้วยเอ้ย เฉยไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องตัดคอเดี๋ยวต้องตัดคอ เฮ้ยมันมาแล้ว อุ้ยเชียละเชียละ Hunter นั่นไง เฮ้ย เฮ้ยแบบนี้ไม่สวยแบบนี้ไม่สวย แบบนี้ไม่สวยแล้ว เฮ้ยเดินติดอีกไอ้ห่าเฮ้ย เอาตายเหรอ เยี่ยมมาก เฮ้ยเฮ้ยมึงมานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยกู แม่งมึงเป็นเจสันยังหรือไงวะวาร์ปได้อะ ปืนนี้ทำอะไรมึงได้ป่ะแช่แข็ง อ๋อเฮ้ยช้าช้าอีเหี้ยเราก็ดันช้าตาม มันช้าตาม เร็วรีบลุก โอ้เฮ้ยเหมือนไม่ได้ทำอะไรให้มันนั่นเลย เอาตายเลยเหรอ ที่ไหนเนี่ย จะเอ๋ป่ะ แล้วกูจะขึ้นไปยังไง นั่นไงจะเอ๋ ต้องหนีก่อนปะวะจำไม่ได้ น่าจะหนีอะถ้ามาแบบเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปสู้ข้างบน เฮ้ยไอ้เหี้ย คือยังไง ไม่ให้กดแสดงว่าต้องสู้มันรอบแรกก่อน เลือดเราก็โอ้เชี่ยแล้วไงไม่ได้เซฟเลย เอาตายเลย โอ้เยี่ยม ไม่ได้เซฟ